เรืองไกรคิมโดนแพ็คคู่ ทนายรัชพล ยื่นสอบปลอมเอกสาร ITV แจ้งความเท็จ วันที่ 13 มิถุนายน 66 เวลา 10 นาฬิกาทนายรัชพล สิริสาครเข้าแจ้งความกับสน.ทุ่งสองห้อง เพื่อให้สอบสวน นายคิมสิริทวีชัยและนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะกรณีบันทึกการประชุมผู้ถือหุ้น ITV ขัดแย้งกับคลิปวิดีโอเข้าข่ายเรื่องแจ้งความเท็จปลอมเอกสารหากพบว่ากระทำผิดจริง ขอให้ดำเนินคดีตามกฎหมายเอาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ ทนายรัชพลกล่าวว่ามีการทำเอกสารผิดปกติแต่ยังไม่มีใครมาแจ้งความเลยตำรวจไม่มีการสอบสวน ตนเองเป็นตัวแทนหมู่บ้านมาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในฐานะพลเมืองดี ซึ่งทนายรัชพลมองว่าพบความผิดปกติเบื้องต้น 3 ประการประกอบด้วย 1. คลิปภาพการประชุมกับเอกสารไม่เหมือนกัน 2. ถ้าดูตามเพจของนายจตุรงค์สุขเอียดทราบว่ามีการลบไฟล์ทิ้ง ซึ่งลบจริงหรือไม่จะต้องมีการเปรียบเทียบกับปีก่อนก่อนว่ามีการลบหรือไม่ อาจจะต้องมีการตรวจสอบอีกครั้ง 3. และเท่าที่ตนมองคือนายคิมมีการออกหนังสือหนึ่งฉบับว่าขอให้ตรวจสอบ ซึ่งเรื่องนี้เขาควรออกมาชี้แจง เพราะคุณเป็นประธานและเอกสารก็เป็นคนเซ็น แล้วจะสั่งให้คนอื่นตรวจสอบอย่างไรอยากให้ออกมาชี้แจง เรื่องนี้น่าจะเป็นการถ่วงเวลาในการออกเอกสารและเบี่ยงเบนความสนใจเพื่อออกเอกสารทำให้คนสนใจไปที่เอกสารไม่ได้มุ่งไปที่ตัวบุคคลซึ่งบอกว่าเอกสารอยู่ระหว่างการตรวจสอบและไม่ได้มีการระบุเวลาว่าจะตรวจ อบเสร็จเมื่อใดถ้าออกมาชี้แจงว่าตนไม่ได้ทำมีการปลอมเอกสารหรือออกมาปฏิเสธ ตนคิดว่าน่าจะมีความน่าเชื่อถือกว่า ซึ่งเรื่องนี้ทนายรัชพลมองว่าเป็นการเตะถ่วงเวลาหรือไม่อย่างไร ส่วนนายเรืองไกรนั้นตนมองว่าความเป็นจริงไม่มีใครรู้เพราะเอกสารจริงอยู่กกต.ซึ่งในส่วนนี้ทางเจ้าหน เมาที่ตำรวจก็สามารถเรียกเอกสารมาตรวจสอบได้ถ้าหากมีการยื่นจริง หรือถ้ายื่นเอกสารอันเป็นเท็จก็สามารถแจ้งความได้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องมีการตรวจสอบต่อไปว่าเข้าข่ายความผิดหรือไม่ ในส่วนข้อกฎหมายเท่าที่ดูพยานหลักฐานตอนนี้อาจจะยังไปไม่ถึง แต่เบื้องต้นถ้ามีการทำเอกสารเท็จขึ้นมาหรือทำเอกสารปลอมและมีการเอาไปยื่น ก็อาจจะเป็นเรื่องการแจ้งความเท็จปลอมเอกสารเท็จซึ่งจะต้องรอผลการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้ง 1. ผู้สื่อข่าวถามว่ากลัวหรือไม่ในการออกมาสร้างความในครั้งนี้ ทนายรัชพลระบุว่า ผมไม่กลัวถ้ากลัวก็คงไม่มา ซึ่งวันนี้ใช้สิทธิ์ของประชาชนพลเมืองดีทั่วไปในการดำเนินการและอยากให้มี การสอบสวนมากกว่าว่ามีการกระทำผิดหรือไม่